11 ปีแห่งความภาคภูมิใจ ก้าวสู่ทศวรรษที่ 2 โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 ณ โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้มีการจัดงาน 11 ปีแห่งความภาคภูมิใจ ก้าวสู่ทศวรรษที่ 2 โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ ให้การบริการของโรงพยาบาล สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่มารับบริการ และเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิด และนายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดอบจ.ภูเก็ต กล่าวรายงาน โดยภายในงานมีนายอนุภาพ เวชวานิชสนอง และนายทิวัฒน์ศรีดอกบวบ รองนายกอบจ.ภูเก็ต นายพงศุระคู่พงศกร เลขานุการนายกอบจ.ภูเก็ต นายแพทย์บัญชาค้าของ รองประธานคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต และที่ปรึกษาพิเศษนายกอบจ.ภูเก็ต นายไพฑูรย์ศิลปวิสุทธิ์ ที่ปรึกษานายกอบจ.ภูเก็ต นายสุทธิรักษ์ศรีจาด คณะทำงานนโยบายด้านสาธารณสุขอบจ.ภูเก็ต นายมานพ ลีลาสุธานนท์ และนายเสถียรแก้วพระปราบ คณะทำงานช่วยเหลือนายกอบจ.ภูเก็ต ในการขับเคลื่อนนโยบาย นายหัดกันตชลีกุล ประธานสภาอบจ.ภูเก็ต นายวิวัฒน์จินดาพล รองประธานสภาอบจ.ภูเก็ต คณะสมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวน 11 รูป ณ บริเวณลานหน้าศาลพระพรหม โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต การออกบูธจำหน่ายสินค้าอาหารและสุขภาพ ชมนิทรรศการการดำเนินงานของโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต พร้อมพบปะอสม.และกิจกรรมบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทย ให้โลหิตเพื่ออีกชีวิตได้ไปต่อ โดยมีทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายเรวัต อารีรอบ และผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมบริจาคโลหิต ณ ลานหน้าอาคาร ทางเข้าโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต
วันนี้ผมพร้อมด้วยผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เกือบครบทุกเขตนะครับซึ่ง มาร่วมพิธี ครบรอบโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต 11 ปีนะครับ ได้เปิดดำเนินการตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบันนี้ครับก็ถือว่าอยู่คู่กับจังหวัดภูเก็ตมาครบ1ศตวรรษจะเริ่มศตวรรษที่2นะครับ ส่วนการบริการประชาชนนั้นมีหมู่ 4 กับหมู่ที่ 7 ตำบลรัศดาเพราะว่าไปตามของหลัก UC คือของสปสช.ที่เป็นกฎเกณฑ์ให้มาใช้ บริการ แบ่งปันเช่นโรงพยาบาลของรัฐมีอยู่ 4 แห่งนะครับโรงพยาบาลวชิระโรงพยาบาลถลางโรงพยาบาลป่าตองโรงพยาบาลฉลองนั่นก็ใช้สิทธิ์ UC ใช้สิทธิ์ของสปสช.ส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ใช้สิทธิ์ UC หรือสปสช.เช่นเดียวกันนะครับส่วนการย้ายสิทธิ์นั้นก็ทำได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็เราบริการอีก 4 ชุมชนที่อยู่บริเวณรอบ โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตซึ่งวันนี้เองผมเองก็ มารับตำแหน่งในปี 64 นะครับก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้างพอสมควรเช่นทางกายภาพการเปลี่ยนสีตึกแล้วก็ การเปลี่ยนอุปกรณ์โน่นนี่นั่นก็ยังมีอีกพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่งวันนี้เองผมเองก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ไว้วางใจมาใช้ที่โรงพยาบาลอบจ.แล้วก็มีเพื่อนข้าราชการมี พี่น้องประชาชนบ้างที่มาร่วมฉลองครบรอบ10 ปีแต่ผมทำแบบเรียบง่ายครับวันนี้ครับก็เชิญพระมาจำนวน10 รูปเพื่อที่จะ ทำการตักบาตรนะครับทำบุญตักบาตรแล้วก็ ถวายอุทิศไปให้กับผู้ที่เสียชีวิตที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นมงคลของ โรงพยาบาลด้วยเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรของเราในวันนี้แล้วก็ผมเองร่วมกับผู้บริหารสมาชิกสภาจังหวัดนั้นจะพัฒนาโรงพยาบาลนี้ต่อเนื่องนะครับส่วนจะไปทิศทางระหว่างรัฐกับรัฐหรือเอกชนกับรัฐนั้น ต้องดูผลของการศึกษาวิจัยอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจอีกครั้งนะครับก็ขอขอบคุณผู้ที่ใช้บริการโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตทุกท่าน วันนี้ผมฟังทุกเสียงครับ ผมถือว่าการติติงติชมนั้น เป็นกำลังใจให้ผมที่ได้ซ้ำในการพัฒนาของโรงพยาบาลผมไม่ถือว่าท่านมาเป็นคนทำร้ายคนทำลายโรงพยาบาลครับวันนี้เสียงทุกเสียงผมรับฟังหมดนะครับในการเพื่อพัฒนาครับก็ นอกเหนือจากครบรอบ11 ปีแล้ววันนี้ก็เชิญชวนพวกเรานะครับ บริจาคเลือดแล้วก็เดี๋ยวจะแถลงข่าวว่าเราทำอะไรครบรอบ 11 ปีของโรงพยาบาลอบจ.บ้างเช่นการตรวจวัดสายตา เรื่องต้อกระจกนะครับแล้วก็ เราก็จะใช้นโยบายที่ผมเคยพูดต่อหลายแห่งว่าเรา ป้องกันดีกว่ารักษานั่นหมายความว่าวันนี้เราเองก็ไม่อยากให้ทุกคนมาใช้โรงพยาบาลนะครับต้องการให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงแต่วันนี้ท่านแข็งแรงได้ท่านก็ต้องมีระเบียบมีวินัยในการกินการอยู่การนอนนะครับแล้วก็เรื่องความดันเบาหวานหรือโรคหัวใจนั้นก็ที่เรียกว่า NCD นั้น ฆ่าชีวิตมนุษย์ทั้งคน ภูเก็ตและคนไทยทั่วทั้งประเทศมากกว่าโควิดที่อีกวันนี้เององค์การบริหารส่วนจังหวัดจะเชิญชวนท่านทำให้สุขภาพแข็งแรงนั้น 1 ออกกำลังกาย 2 จะมีองค์ความรู้จากนายแพทย์บัญชาค้าของซึ่งเราจะใช้กลยุทธ์ในการใช้เชิงรุกไปยังพี่น้องประชาชนในการบอกข่าวว่าเราจะท่านจะอยู่อย่างไรที่อายุยืนยาวนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายหนึ่งก็ที่จะทำต่อไปให้กับในชาวจังหวัดภูเก็ตทั้ง3อำเภอ17ตำบลครับ